สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี สุขุมสุขคนเด้อพี่น้องเอ้ย พบพ่อกันคือเก่าเนาะพี่น้องกับซ่องบ่อนั้น แดดเปี้ยแล้วพี่น้องเอ้ยเปิดกล้องมาก็เลยก็ได้เนาะ เปิดมาเจอแดดเลยพี่น้องเอ้ย แดดแห้งขนาดมื้อนี้ มื้อนี้บ่อนั้นก็บ่ได้เมื่อดำนาบ่ได้ดำนาหรอกพี่น้องเอ้ย เมื่อเอาก้าอยู่หน้าหน้าเบ้าเนาะพี่น้อง แก่ก้ามากับน้องชายแต่ว่าเราบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ คนกล้ามาไว้พี่น้อง มากินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง แม่เพิ่นแจ้วเฮ็ดเนาะเพิ่นบ่อยากแกงเพิ่นแจ้วพี่น้อง เขียวดำก็ได้นี่
เฮ็ดทานเจียวเฮ็ดทาน
อืมเฮ็ดทานเด้อพี่น้องเอ้ยนี่บ้านเฮาเอิ้นเฮ็ดทานเนาะ เด้พี่น้องได้เต็มตาเลยพี่น้องเฮ็ดเพิ่นหามื้อนี้เนาะ หากับน้องนาแหละพี่น้องเอ้ย สบายดีป้าลุงเพิ่นนี่ล่ะ
เอาไปมี
นะสบายดีป้าลุงเพิ่นนี่
สบายดีป่ะลุง
เข้าเลย
อืม เด้ติบเข่านี่ล่ะ ได้เต็มกระตาเลยแม่เพิ่นหาพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นแจ้วเนาะเพิ่น เปลี่ยนเมนูเฮ็ดเพิ่นว่าเมื่อแต่แกงเลยเนาะเมื่อไรหนึ่งบ่แม่นนี่
แกง ปลาบดจะมา ปลูกบดหนึ่งชุด
มือกันดำมาเลย
นั่งจุบเจืออีละตบหมอบจุบเจือ ตบหมอบได้ไหม
สบายดีพี่น้อง
ไป
มากินข้าวน้ำกันเด้อ แจ่วเฮ็ด
<laughs> เจียวเฮ็ดพี่น้อง
เฮ็ดทาน
มื้อนี้น้องนิ้นก็บ่ได้ออกมาเนาะพี่น้อง น้องแนวก็บ่ได้มาเด้อมื้อนี้ เอาน้องน้ำไม่เท่าเนาะแม่เอาเพิ่นมาเอาหาเฮ็ดพี่น้อง น้องนิ้นกับสาวออนเพิ่นก็ไปดำนาซอยน้าเบ้าพี่น้อง
จกเลยกินแล้วแล้วลูกเอ้ย
ไปซอยน้าเบ้าเพิ่นเนาะ บ่นั้นก็เลยเอาก้ามากับน้องแก่ก้ามาเนาะเพราะว่าก้าบ่พอนาก็เลย ก้าเพิ่นเพิ่นเอาก้าให้ตาหนึงพี่น้อง ก้าให้ตาหนึงบ่นั้นก็สิมาดูดน้ำใส่เนาะ ไปเอาจักเพิ่นให้มาไปยืมจักเพิ่นมาเนาะ
ทำมัน
นี่น้องน้องนาก็
ครับ หมูครับ
ออกมานั่นพี่น้อง ออกมาเฮ็ดกับแม่เนาะ
เมื่อตอนเทน
มุมนี่แจ้ง
เมื่อตอนแรก
กับป้าน้องแล้วกันผมเมื่อ ลูกเอ้ย
สบายดีพี่น้อง เขาเที่ยงกันพี่น้อง แซ่บเว้ยล่ะ
แซ่บ
กินแซ่บเลย เจียวเฮ็ดทาน
นี่มันเหนียว
อย่าล่อ
หนึ่งเอาได้ไหมมาแล้วนี่
หมูแกง
นั่งใครเอาอีกกันจงว่าอะไรหนึ่ง
นี่หนึ่งเอา พอแล้ว หนึ่งเอามาแล้ว
ตัวนี้ตัวนี้
เห็ดไข่แบบนี้เนาะเดี๋ยวนี้ เจียวเห็ดไข่ไปแซ่บเนาะ
อืม มันบอกออกได้นี่นะ
เห็ดไข่
อืม
มันจะมาหัวเสียงไข่
อืมกินละ
เป็นมันเหนียว
เฮ็ดละโงกบ่ได้เนาะ บ่มีอยู่นะตัวเอง
มันเบิดแล้วมันอยากเบิดแล้ว
อืม
เป็นว่าอีแม่แรงเป็นมัดละ
อืม ได้บ่
ดอกดอกหนึ่งบานเดียวก็เอิงแล้ว
อืม
มาแล้วแกงกินได้ดอกบาน ไม่อยากเข้า แค่บ่อยอะ
อืม
ได้บ่ กินมาจากเขา
กินน้ำ
เขาหน่อยคนพี่น้องนะ ไอ้ทั้งไฟทั้งมันมือ
หลายคนเลยได้งับ ก็กล้า
เข่าติดมือบาดนี้
เอากิน คุณแม่มันไม่สักเบ็ด
อืม
แม่ได้เยอะ
มือบาลิน
เฮาได้เป็นกาบอยู่ เฮาเหนียวเหนียวแท้
อยากจับเพชร
อืม
ยังมันสิพากินหยังมึง แกงหน่อไม้ใช่ปะ
ยังไม่ฮะ
แมงมันบ่ไปหา
อืม
มันไปหาอยู่ไปบงนะ
อืม
ได้เดี๋ยวมันไปเต็มกระตาก
พวกแกง
แต่ละเรื่อง
อืมแต่ง่ายมั้ย อาหารยังมัน
เต่าไม้อันนี้เมียตัวสามคน
สามคน
สี่
จากข้างเมืองไปดำ
ปุ่น
สี่คน
เอาเรา
เอง
มาใหม่ดิ
ดำอยู่ ดำเที่ยวขึ้นเที่ยวลง บ่าวเราไทยให้
กูจะไม่ครับ
ไปดู
ยังไม่
กลางเลยข้าง
อืม
มันก็คือ
มันกันมาไว้ให้บ่
เขา
คือสิเอามาแต่เฮือน
หมูมากแล้วเนาะ คืนนี้ก็ไปหนึ่งนะ
เหนียวเหนียวแท้เนาะ
กินข้าวเย็นก็ได้ เขายัง มาเพิ่มอีกเขา เอามาหน่อยเขาจ้ะ
ว่าว่า กันเพิ่มสิไปของเรา ที่เรา
กล้าเต็มก็เลยบ่อยากเอามาอะไรเขา
มาลูกกันนั่นเลยเดินไปรับน้ำ เอาไหม สิบกระป๋อง นี่นะ
เหนียว
กินเลยคือแม่เฮ็ดสินะ
บ่
กินแล้วแอบ แล้วก็เห็นแล้ว อืม กินเองแล้วไหม ไม่หรอก
ทำไปกินข้าวเช้าเช้านี่
อืม
กันก็บ่อยากโมนาก็บอกกิน ตอนเพลน่ะยากอ่ะ
อักเสบกับข้าง อยากให้เขา
อืม
จำ
หมูแรงกิน หมูแรงกิน
แรงเราเฮ็ดเนื้อ
อืม กินแต่เฮ็ดช่วงนี้พี่น้องเหรอ หาเฮ็ดกินเนาะ
เห็นอะไรอยากให้แม่อยาก อืม ฟังแค่แบบเขิบ เหมือนแบบนี้
ก่อนนอนเฮือน ใช่
ตอนเพลน
กินเหรอกินเยอะ
กันเฮ็ดมันขึ้นไปแล้ว
อืม
จงเอา
หมูแรงอยากกิน เท่าแล้วหนึ่งอยู่บ้านก็เขาหาแล้วมันเท่า หามันเท่านี่
หนึ่งอันนั้นบ่
จักแกงพร้อม หนึ่งพร้อม
เมียจะขวบไอ้หัน มันได้เท่าบ่
อืม
กันว่ามันเอาไว้เป็นแรงเนาะ
อืม
แต่เราจึ้มใช่อีก
เข้าเด้อ
เยอะ
กับเพชร กับเพชร
แจ่วเฮ็ด แจ่วเฮ็ดทาน
จำเจ้าอ่ะ
ได้บ่
กันพยังอยากอยู่เจ้าเฮ็ดนั่น
มื้อแรงพุ่นเคย ฉันเจ้าบ่เมื่อยวะ
อ่ะอยาก
ลูกเกียดคืนนี้ก็ แต่แม่นนั่นเนาะ มื้อแรงจะเอา
มาทะลิ
ตายอ่ะ
โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ยแต่อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้อง เพื่อเป็นพอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องสบายดี
สบายดี